สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Half-Life 2 กันอีกแล้วนะครับผมนะถ้าเปิดตัวเสียงดังไปยังไงขออภัยด้วยนะครับตื่นเต้นไปนิดนึงนะครับนะโอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค คุณบาร์นี่ผมโอเคยังอยู่นี่ วันนี้เราจะบุกเข้าไปในรัฐสภากันนะครับนี่คือแบงค์หรือรัฐสภาก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมว่ามันคือรัฐสภานะเราวันนี้เราจะไปบุกสถานที่นะเมืองนี้มันมีนายก หรือที่เราเรียกกันประจำก็คือ ที่อยู่นายกนั่นเองครับผมนะและอีเมืองนี้มันมีนายกไหม สวัสดีครับ เงียบสนิท ไม่มีแม้แต่ริ้วรอย คงไม่มีกับดักเลยใช่ไหม โอ้โหลดก็ไม่เห็นจะบอกกล่าวอะไรกันเลย ขออภัยนะครับที่คลิปที่แล้วเสียงมันดังไปนิดนึงนะครับไม่สิเสียงเกมมันเบาไปนิดนึงนะครับนะตอนที่ผมเร่งเสียงขึ้นแล้ว ขอเช็คก่อน เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้โอเค น่าจะต้องไปทางนี้ โอ้โห มีกับดักวางไว้อย่างดีเลยไม่รู้ว่าคืออะไรอะไรเนี่ย กระสุน ไม่เก็บไม่ได้ครับ โอเค ออกไปเอาไว้ขอโทษโอเคขอบคุณครับอะไรอีกเนี่ย โอ้โอป้อมปืนคุณมี SUV คุณมีชุด SEV คุณไปจัดการมันและผมจะไปจัดการแผนควบคุมความรักษาความปลอดภัย จะให้เข้าไปโดนกับดักมันเนี่ยนะมันคืออะไรล่ะ เออ ถ้าคุณมีระเบิดโยนเข้าไปเลย ในนี้เหรอ โอเค จึ๊บเฮ้ยมีโดนอีตุด ไม่ได้เหรอ ต้องปาเข้าไปในร่องมันเหรอ แหละได้แล้วได้แล้วออก เรียบร้อยตาย โอเคผมขออนุญาตไปเก็บอันนี้แป๊บนึง เยี่ยมผมจะเปิดมัน พังเลย โอ้โห รัฐสภาของแท้ ไม่มีการโกหกแต่อย่างใด นั่นมันคืออะไรนะอีบอลนั่นน่ะ อู้ dropship อ๋อยานปล่อยนั่นมัน dropship เหรอ จำไม่ค่อยได้ พวกมันกระมงมาจากหลังคาเฮ้ยหลังคา ผ่านโล่พลังงานไปเราต้องจัดการได้โอเคแล้วมันมีทางไหนเข้าได้บ้าง ก่อนที่ไอ้พวกเขามามันจะมา เอา เฮ้ย โอ้เดี๋ยวมันมา โอเคตอนนี้มีทางครับ เขาเนี่ยเก็บมาสักแป๊บนึงเอากล่องมาหลายวิธีการคนฉลาด โหกระสุนจรวด เอามาเอามาเอามา ปาดเลยนะ มีอะไรไหมไม่มีโอ้โห มีแต่ของที่มันเต็มแล้ว เอามา มีแต่เลือดโอ้โห อ๋อ crossbow โอเคก็ยังดีที่มี crossbow อยู่ โอเคครับ เราต้องเข้าไปในนั้นใช่ไหมได้เลย อุ้ย โอเค โอ้สองที่เลยเหรอ ตายตาย ตาย โอ้ตายอะไรอ่ะโอ้ มันโกงกันนี่นะ โอ๊ย ออกสิเอ้ย NPC เกมนี้ ออกไปเลยนะ จะตายแล้วหมอ ไม่ฉลาดเลย เอ้ย ใครบอกให้พวกแกตามมาเนี่ย อีทหาร โอเค ปะครับลงไปแล้วที เลยเรียบร้อย นะฮะนี่คือความฉลาดของพวก NPC นะฮะ มันโดนฆ่าตายหมดเลยโอ้โห ฉลาดมากฮะ โอ้ อะไรอ่ะไม่เหลือหน่วยเลยเหลือแต่บาร์นี่เนี่ย มันจะมีอะไรไหม ไม่มี แล้วก็ไม่มีเช่นเคย อ๋อมีทางอยู่โอเคไม่เห็น ก็ระเบิดไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย ไปมันดีๆหน่อยแล้วไหม นี่ ฉันมาทำอะไรที่ดีโอ้นั่นไงแผงควบคุมเหรอโอเค ขอได้สำรวจก่อน อ๋อนี่ไงพวกทหาร โอเคเราจะช่วยเขาออกไปยังไงอ๋อให้บาร์นี่เปิดโอเค แล้วก็ให้พวกเขามาหยิบอาวุธ โอเคติดตามเข้าไปดีมากดีมาก โอเค รู้สึกว่าจะมีป้อมปืนอยู่2ที่ แล้วมันก็จะโดนฆ่าตายหมดแน่เลย ตาย แตกหนึ่ง ไม่ลง ตอนนี้ผมไม่เหลือระเบิดแล้วครับหมดแล้วระเบิด เอาไงแล้วทีนี้ โอเคโอ้มีชุดด้วยโอเคขอบคุณ ขอชาร์จก่อนเราต้องปิด generator 3ตัว ควรจะเริ่มจากตัวนี้ คุณมีปืนดึงดูดของอีไลนี่เราก็แทกมันอ๋อโอเค เรียบร้อย มันจะมาโดนเราไหมเนี่ย เรียบร้อยแตกหนึ่ง ผมไม่อ๋อเหลือระเบิดอยู่หนึ่งลูกนึกว่าไม่เหลือแล้ว นี่จะหลบไปหรือเปล่า โหถ้าพวกคอมไบรู้มันน่าจะเอาตายเนี่ยเลยอะมาละ เฮ้ยอะไร โอ้ ออกไปอีหนู มันอะไรกันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาเลย นี่คืออะไร ไม่โดนอีกโอ้ยชีวิต นั่นแหละมีแถมให้ ไม่โดนโอ้ย หน้าหลังเห็นไหมนะทหาร ลงไหมลงโอเค รู้สึกว่ามันจะไม่เลิกยิงจนกว่ามันจะฆ่าคนคนหนึ่งตายนะ น่าจะอย่างนั้นแหละ แล้วคุณไปยิงให้มันฆ่า เฮ้ย อีทหาร มันรู้แล้วครับทุกคนรีบหนีเลย อย่ามัวเร็วๆ come on come on man กดตัวซี เร็วๆๆมีทางไปโอ้ย โอ้ยพวกขาวอีกแล้ว ปาเปิด ไปเก็บกระสุนแป๊บนึง โอเคไปไปไปอีหนูไม่ต้องกลับมา เอ้ยนั่นแหละไปต่อครับ เอ้ย ทางอยู่แล้ว โอเคเข้าห้องนี้ก่อน โอ้ รักษาความปลอดภัยขนาดนี้ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆ ไปเอามาเลยกอร์ดอน ผมจะรอจนกว่าคุณจะปิดมันได้โอ้โห ใช้เราแบบนี้เนี่ยไม่พอใจ โอเค นี่ที่ไหนโอ้โหลำแสง มันเยอะอะไรขนาดนี้ไต่ขอบรั้วได้ไหม โอเคเฮ้ย โอ้ย นี่ spy ของแท้เลยเกมนี้ โอ้ยเกือบตาย ให้มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับเฮ้ย โอ้ยอี Hopper อีกแล้ว อี ระเบิดมาโดนเซ็นเซอร์คงไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค ปลอดภัยโอ้ เอามาเอามาอีก เอาไม่ได้อีกโอ้ย มันต้องไปทางนี้แล้วจะมาทางนี้ทำไม เฮ้ย เฮ้ยเกือบตกเอามา เรียบร้อย โอเคไฟมาหมดเลยตอนนี้ เฮ้ผ่านแล้ว thank you ขอเก็บเลือดแป๊บนึงโอเค เต็มแล้วโอเคเก็บไปได้ ซึบเรียบร้อยปิดหมดแล้วมานี่เข้ามาเดี๋ยวนี้ มันต้องมีอะไรดีๆเลย เฮ้ย นี่คุณบีนเหรอ นี่นายกเมื่อไงโอ้โหพังมาเลย ผมไม่นับถือคุณบีน อะไรเนี่ย นั่นคือห้องต่อไปใช่ไหม เราต้องไปอีกห้องหนึ่งครับโอเค โอ้ห้องนี้ไง ฮัลโหล my friend my friend อยู่คนเดียวเหลือหมอเขาดี เฮ้ยเรียบร้อย โอเคเราเก็บได้อีกหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โห ไอ้พวกขาวๆรู้สึกอึดไม่ใช่เล่นเลยนะ โอ้ย ไอ้พวกขาวๆนี่ ผมยอมแล้วเลยว่ามันอึดจริงโอเค แล้วไปยังไงต่อ โอ้ตรงข้ามด้วยเลยเหรอ ขี้เกียจเดินนะเนี่ย ถามจริง แล้วต้องเดินไปตรงนั้นจริงๆ ครับมาแล้วเราเกลียอนกลับไปเลยครับ โอ้ยทหารมาอุ้ย เก็บเกลี้ยงเลย ตายซะอีทหาร โอ้ เหลือแต่ปูนพกตอนนี้เร็วๆ come on come on come on โอ้ baby โอ้เช็คช้า โอเค ต่อไปฝั่งหนึ่งไม่ปลอดภัยแน่เลยอ่ะ มันไม่น่าจะปลอดภัยแล้ว อีกหน่วยคนหนึ่งแล้วโอเคยังอยู่ดีมากดีมาก อะไรกันอีกเนี่ยฮะอี dropship ทำไมมันเยอะจังเลย โอ้ มาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ ตายซะ อะไรอีก เรียบร้อย โอเคเราต้องไปทางนั้นโว้ยอะไร โอ้โหเราต้อง โอ้ยทำไมซับซ้อนจังเลยฮัลโหล มาห้องนี้ก่อน เหลือแค่ทางเดียวนะ เฮ้ มันไม่น่าจะปลอดภัยอ่ะ ห้องโคตรโล่งเลยเอาเข้ามาให้หมดก่อน อี อะไรอ่ะไอ้อีทหาร มาไงมาไง น่าจะปลอดภัยแหละคิดว่า เอา นานยังไม่ปลอดภัยแล้วครับ เราถูกล้อม โอ้พูดอย่างนี้แสดงว่ามันล้อมเราใช่ไหม เอาละครับเราโดนล้อม มันจะวนเหรอโอเคหรือว่ามันจะวน หรือมันวนไหม มันน่าจะอ้อมอ่ะ ออกมา ไม่ออก จะบอกก็ออก ออกมาเถอะ เฮ้ยมาเรียกพวกเหรอ น่ามันจะไปฝั่งนึง มาดิจะไปไหนโอ้โหทีพวกทหารมันผ่านเซ็นเซอร์มันก็ไม่เป็นไรเลย อู้ทำไมมันยิงผ่านไม่ได้อะฮัลโหล โอ้โหจะตาย อะไรอะไรหน้าไม้อัดหน้าเลย มันจะทำอะไรอะ ลองใช้ hopper กับพวกมันไม่ต้องพี่ มันจะทำอะไรอะ มันจะผ่าเข้ามาเหรอ เตรียมกับดักโอเคกับดักกับดักกับดัก กับดักอยู่ไหนหมดฮัลโหลเอากล่องก่อน hopper ก็หมดแล้ว ไม่โดนอีก เดี๋ยวโคตรเยอะเลยโอ้โห มาดิมาดิเดี๋ยวมานี่ตายเดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวปกป้องมาดิปกป้องมาดิ เรียบร้อย เดี๋ยวบ้านนี่ตายเอาเป็นเรื่องเลย เลย หายเกลี้ยงเลย โอ้โหสุดยอดมา ไปต่อ สุดยอดเลยมา ที่นี่คือที่ไหนทำไมมันซามันโออีกแล้ว สองทางเลยฮัลโหลโอ้ยกดผิด มาดิ มีอะไรฮิวได้ไหม เฮ้ย เกือบเตย เรียบร้อยลงไป เรียบร้อย โอเค โอ้นี่ห้องสุดท้ายของเราเราจะพังมันให้หมดแล้ว อ้าวไม่โดนเรียบร้อย ฮิวก่อน ตอนโอ้ยเดี๋ยว ผัก โอ้นั่นแหละมันพวกมันพังหมดแล้ว มันจะปิด suppressor บนหลังคาด้วยอะไรกัน ไปที่หลังคาตอนนี้เลยขึ้นไปยังไง ฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเยียบเลย เอาไม่โดนอีกชีวิต โอ้ โห ว้าย ระเบิดมาก็ไม่บวกกัน เดี๋ยว แหวะ โคตรเยอะเลยเดี๋ยว โอ้ สงสัยเล่นที่ต้องระเบิดแล้วล่ะคือมี rocket launcher ให้เล่นไหม ตรงนี้ใช่ไหม เดินไงพวกนั้นมันถือ AR2 ไม่ยิงเหรอพี่ บาดี้อึดจริง เหลือลูกโม่เหลือลูกโม่ แหละตาย อ้าว อยู่ไหนไอ้ ไม่แฟร์เล่นแบบนี้มันขี้โกง โอเคเหลือ3นะสุดท้าย ของลูกโป้นะ เดี๋ยวน้อยก็ตายไปนะ อยู่ไหนออกมา ไหนฆ่าตัวตี หมดโอ้โหยังไม่หมด เพียบเลย โอ้โห เอา <laughs> นึกว่าบาร์นี่โอ้โหเอ้ยนึกว่าไอ้พวกคอมไบ อัมเรด ผมจะอยู่ดีๆและเปิดประตูพวกนี้เอาไว้นะให้นานที่สุดพอที่จะช่วยอะไรได้บ้าง ขึ้นไปแล้วเชื่อมต่อสกายอะไรเนี่ย ถ้ามีคนหมามาอีกผมจะส่งคนขึ้นไปหาคุณ แล้วเจอกันกอร์ดอนทางไหนทางนี้โอเคบาย โอ้ นี่อะไร เต็มโอ้โห มี RPG แบบนี้มันต้องมีอะไรให้สู้กันเลยอะ ไม่ใช่อีนี่เหรอ เฮ้ย โหด้านบน ปักกันเลยทีเดียว เอ้ยไม่โดน พอเถอะ ไปนอนด้วยกันซะ ว้าว้าว้า โหลดอีกแล้ว ใกล้จะจบแล้วสำหรับเกมนี้นะโอ้โห อะไร โอ้ นี่ด่านฟ้าของซัสปาโออะไรนั่นน่ะ มันตัวอะไรนั่นน่ะ โอ้โหเดี๋ยวมาไม่เห็นบอกกล่าวกันเลย เนี่ยเดี๋ยวมาเป็นอย่างนี้แหละมาก็ไม่บอกกล่าวกัน มายังไงเนี่ย มันยิงทะลุรั้วได้ลืม จะตาย โอ้ตอนนี้สงครามเริ่มมาครับ สงครามโลกไม่ใช่แล้ว อะไรเดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน ขอบคุณแก๊บมา Rocket Launcher อะไรเสียงอะไร ฮะ อะไร โอ้โห อะไรนั่นน่ะ โอ้ยมีหุ่นยนต์อะไรอีกแล้วโอ้โคตรใหญ่เลยทุกคน ตายแล้วทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่อง หุ่นยนต์ยักษ์คอง โอเคด้านหลังเราก็คือ Citadel โอ้โห อะไรอีก เดี๋ยวชาร์จก่อน ว้ายอะไรอีกเนี่ย พระเจ้าช่วย โอเคอีลำนี้ ไม่ใช่ลำนี้ โอ้โหเดี๋ยวขอยิงอีเจ้านี่ก่อน อีปืนอยู่ไหน นั่นไง หมุนหมุนเลยไม่โดนอีหนูโอ้เลยโดน โอเคหลบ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  เอาไม่โดนอีก นั่นแหละ ว้าย โดน ใครมันยิงผมอีกเนี่ย โอ้ยหน่วยผมตายหมดเลย อย่าโอ้ย เริ่มใหม่หมดเลยเหรอ แย่ แย่มากอะ โอเคนะ ก็วันนี้ก็ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะ ก็วันนี้เราก็บุกขึ้นมาในรัฐสภาไปเรียบร้อย แล้วผมว่าไม่นานอาจจะออกจากรัฐสภานะครับไม่รู้ว่าสเต็ปเกมนี้ ก็สำหรับคลิปนี้เรื่องจะเป็นยังไงต่อไปก็ลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วย นะครับไปกำลังใจผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับยัง save ก่อน สวัสดีครับ